สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มากินลาบนะครับ ซอยจุ๊ เบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้อง ลาบเนื้อสดๆ เลยครับ สดเลย ตับก็แซ่บ ชิมเบิ่งแล้ว แต่บ่ทันได้ถ่ายเมื่อกี้ ตับหวานดี เนื้อสด เนื้อนี่ครับ เนื้อนี่ สดๆ เลย แจ่ม อันนี้ลาบนะ อันนี้ลาบเนื้อ ยังบ่คนครับ รอสมาชิกคนหนึ่งอยู่ กำลังโทรหา ใส่อันนี้พริกลาบทางเหนือครับ อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอีสาน ข้นๆ ครับ ด้วยข้าวคั่วหอมๆ ว้าย ขนาดข้าวคั่วบ่ได้คั่วเองเด้นี่ ขอทาอยู่ เดี๋ยวลองชิมเบิ่งก็ได้ เอาคะน้าก่อน คะน้าจิ้มแจ่ว สุดยอด สุดยอด เดี๋ยว หาเชือกก่อน น้ำดื่ม ต้องน้ำสะอาดด้วยครับ น้ำสะอาดฆ่าเชื้อ นี่ซิมเนื้อป่ะนี่ ซิมเนื้อ ซิมเนื้อ เด้อ ตอนเพื่อ เนื้อสด สดๆ เลย ซิมเนื้อ เดี๋ยวผักอย่าเพิ่ง ซิมให้มันครบก่อน ตับ ตับ ซิมตับ ตับใสๆ เลย สุดยอดครับ เราพบกันใหม่นะครับ ขออนุญาตจวดกันตอนนี้ มันหลายอย่าง เฮ็ดหลายอย่าง เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ